สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เราจะลองใจแฟนนะครับ เราจะให้ตังค์มัน ให้มันมาหาที่ทำงานนี้ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ทำงาน ถ้ามันมาเราจะให้นะครับ เราลองดูว่ามันจะมาหรือเปล่า ไปดูกัน เมื่อกี้มันยังล้างรถอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเขียนหามันก่อนนะครับ
ด่านนะด่านจะถึงเป็นเชียงดาวอ่ะ
เออ ผาหง
เชียงดาวอ่ะ เชียงดาวอ่ะ
ก็ผาหงไง ไม่ใช่ผาหงของด่าน อันนั้นผาหงไปถึงตรงกลางอ่ะลงหลอยหัวโทลงไปอย่างเงี้ย ลงไปหลอยโทลงไป อันนั้นเขาเรียกผาหง นั่นเขาเรียกหลานใต้ให้ คนตายร้องไห้นะ หลานใต้ให้
ไฟฟ้าภาครัฐ
มีด่านเชียงดาวนี่อีกด่านหนึ่งจะเป็นเชียงดาวลงไปหน่อย หน่อย
ไม่ค่อยไปเที่ยวหรอก ไม่ไปแต่ผมชอบไปเชียงดาวอ่ะ ชี้อ่ะ ไปไม่ไกลหรอกไปถึงไหนที่ ไป
ไปตรงนั้นอ่ะ บ้านไอ
มาทำใหม่อยู่ที่ไป เนี่ยทำไม่เสร็จเลย
โอ้แถวนั้นที่เที่ยวผมบอกบ้านไอเขาตั้งแต่ ข้ามทำตับเตาอะไรพวกเนี้ยนะ
ข้ามเชียงดาว ไปไหม
ทำเชียงดาวผมไม่เคยไป
ฮะ มันจ่ายยังเนี่ย
มาซื้อ ยังส่งเขาออกมาดี
มาตีให้ในบนร้านเนาะว่าบ่เคลง <laughs> มาตีอะไรนะ
เอามาเตะ เขาแค่เงินเหนียวมาก
ฮะ
มาเด้อมาเด้อ
No
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ เดี๋ยวก่อน
ลาแล้วหมอเดี๋ยวมันตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนก็ติดปันกุ้ยติดปันนะ
เอาอะไรก็
ติดปันนะ
สิกาวอะไรมาสิกาวอะไรสิลาแล้วก่อน
ถ้าติดปัน
สิลาออกมาเลยสิกาวอะไรมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำปฏิเหตุออกมาเลย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวก่อนไหนก็ติดปันนะ
มันใจสิกาวอะไรมาใครพูดกันนั่นแก
ติดปันติดปัน
หวัง จะได้สิกาว
ไอ้เข้าก็ไม่ให้แล้ว
สิกาวอะไรมาค่ะ
ต้องหูเหรอเขาบอกอะไรมาเขาเปล่าเนี่ยมุ้ยผีมันมา
มันใจแล้ว
ครับครับ
เอาอะไรมา เอาอะไรมา
เอาตีเมืองกะลามา
ถ้าถามจะดีเอาอะไรมา เอาอะไรมา ทำไมหน้าเธอ
ให้ค่าขนมพอนะ
มาหลุเรื่องเราก็แทงก่อนทำได้
วินเขาถามถึงเอาอะไรมาเนี่ยว่า
เอ้ย เก้า
อ่ะ ค่าขนมหนึ่งเหงปะ
ไอ้สุกเอาอะไรมาเอามาเทียงมีเทียง
มันปอยาวปอยาว
มันมีเทียงออกมาดี
ปอ
แล้ว
ปอยาว
เอาที่กระเป๋าซื้อมา
ปออะไรก็มันมีอย่างเอามาเนี่ย
มาเจอก่อนมาเจออยู่ดีได้
อ่ะ
มา
เฮ้
เฮ้
กำกำ อ่ะสุกสักหน่อยให้ดูอ่อนเนี่ย
คือเป็นดีค่ะวันนั้น
ก็บอกว่าติดปันค่าขนมค่าขนมปันนะลูก
ค่ะกันว่าใครเจอเทียงเลย
ปันไปปันไป อ่ะแกพันปอ ปอนะ
มาด้วยเทียง
ปอยาว
เอามา
ปอปอปอ
ละ
ปอ
ปันฮัตด้วยในกระเป๋าสินะเรื่องนี้ด้วยอะไรทำเอา
ปอ คือ มันเมียว
ด้วยอะไรได้ เดี๋ยวจะเอาอะไรมา
ว่า เขาปั่น2,000ได้ปอ
เจอสิบเอาอะไรมา
เปล่าก็แล้วมากอ่ะมัน2,000หรอ
2,000
ว่า ทะเลงูตายมาหาหอดอยู่ที่ไหน